เอาละครับวันนี้เราอยู่ในเกม Assoluto Racing นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีหา CR ในเกมหรือว่าเงินในเกมกันง่ายๆนะครับ ถ้าใครอยากหาเงินเร็วหน่อยก็ผมแนะนำให้เติมอันนี้นะครับ เป็นคูณสองนะครับ คูณสอง CR เวลาแข่งจบแล้วได้เงินคูณสองนะครับ ก็วิธีแรกนะครับ ให้เรามาที่แข่งนะครับ แล้วก็อีเวนต์ อีเวนต์มันจะได้เงิน สามพัน CR ต่อครั้งนะครับ ก็เดี๋ยวผมลองเล่นให้ดูก่อนนี่นะครับพอเราเล่นจบเราได้ สามพัน CR แต่ถ้าเราเติมคูณสองเราก็ได้ CR หกพัน นะครับ ก็วิธีที่สองครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าหาเงินยังไงนะครับ ให้เร็ว ก็ถ้าใครจะแข่งอันนี้ต่อนะครับ ถ้าใครจะเล่นนี้ต่อก็ต้องมีเหรียญนะครับ วิธีหาเหรียญฟรีก็ดูวิดีโอนะครับ ก็จะได้เหรียญมาฟรี วิธีต่อไปนะครับ ให้เราไปแข่งในสนามปกตินะครับ ก็จะเป็น Single Player นะครับ แล้วก็ Free Run นะครับ สนามที่ผมแข่งก็ที่ผมเล่นอยู่เป็นประจำก็จะเป็น Nürburgring นะครับ เพราะว่ามันได้ตังค์เยอะดีนะครับ ก็ผมแนะนำให้เล่นถ้าใครว่างๆก็ขับประมาณ สิบ แลปก็ได้ เราไปดูกันว่าได้ตังค์ทั้งหมดเท่าไหร่นะครับนี่นะผมจะขับทั้งหมด สิบ แลปเลย เรามาดูกัน คันนี้เดิมๆยังไม่ได้แต่งอะไรเลยนะครับ
A few moments later.
ขับโคตรเหนื่อยใช้เวลาโคตรนานนะ ประมาณเจ็ดนาทีกว่า ได้ เก้าหมื่น กว่า CR เลยนะ โหแบบขับรอบนึงนี่รวยเลยแบบเกือบเกือบแสนนะ ตอนนี้ก็ผมมีเงินทั้งหมดแสนหก หนึ่งแสนหกหมื่นนะฮะ ก็เดี๋ยวเราดูที่ถัดไปกันเลยนะฮะ ก็วิธีต่อไปนะครับ ให้เรามาที่ Single Player เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ให้เราทำภารกิจพวกนี้นะครับ มันก็จะได้ตังค์ CR พวกนี้นะครับ ก็ได้เหรียญด้วยก็มีประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า สำหรับวันนี้มีแค่นี้ สวัสดีครับ